ตรงไหนคะ
คือคือตอนอ่านครั้งแรกเนี่ย คือเขาคาด เป็นเป็น เรื่องสั้นเรื่องนี้น่าจะลงอยู่ที่กรุงเทพธุรกิจ นะแล้วก็อ่านครั้งแรกก็ คิดว่าพลังกำลังเขียนเรื่องเมชิคอน ตอนแรกนะฮะตอนแรกตอนแรกแล้วก็พออ่านตอนที่ทำต้นฉบับก็ ไอ้คำว่า สวรรยาเนี่ยมันติดอยู่ใน ความรู้สึกว่า มันสื่อสาร มันสื่อสารถึงเรื่องอะไร นะ พยายามตีความว่าเอ๊ะมันซ่อนกับว่า สวรรยาคือคือตัว ตัวละคร ที่มาเป็น เด็ก บีดบอยคือเด็กลากร่มเนี่ย นะมาจากบ้านนอก นะ แล้วก็คนที่จะเขียนได้อย่างนี้ก็ต้องเป็นคนบ้านนอกอีสานละแต่ว่าเราไม่เราเราไม่คิดว่าพลังเนี่ย เป็นคนอีสาน เพราะเห็นก็ไปภูเก็ตก็ ก็กรุงเทพใช่ไหมไม่ว่าเป็นเด็กกรุงเทพพลัง พูดถึงชีวิตคนอีสาน ได้ ได้อย่างมีมิตินะคือ ตัวของ คนอีสานสองตัวละครสองสองคนเนี่ยนะก็คือบักเบิร์ด บักเบิร์ดนี่ก็เป็น เด็ก บักขี้ปึกเนี่ย คำว่าปึกนี่ก็เราเราไป อีสานก็ อาจจะมีเพลงอีปึกใช่ไหมของ ของสัญลักษณ์ดอนศรี นะว่าถ้าคนไหนที่เป็นผู้หญิงตัวใหญ่ๆแล้วมันโง่ เรียนหนังสือไม่ได้ไม่ได้เรื่องนี่นะก็จะปึกใช่ไหมก็มาเห็น บักเปิดเนี่ยเป็นขี้ปึกประจำ ประจำหมู่บ้าน นะ แต่อย่างที่ผม บอกไว้แล้วว่า เชิญครับเชิญครับ หลวงพ่ออนุชานะครับ ได้มาฟังได้มาฟัง มาพับผมแต่ไว้ผมนึกถึงหนังเรื่องทองปานกับประชาชนนอก ที่
ท่าแร่ท่าแร่
ท่าแร่
ท่าแร่
ตอนนี้ท่าแร่นะทำใหม่ทำใหม่แต่สมัยก่อนก็เป็นประชาชนนอกกับทองปานเป็นของ สภาคาทอลิกเพื่อการพัฒนาในในการสนับสนุนการทำนะพูดถึง ตัวละครที่เป็นคนอีสานแล้วก็ หายไปจากหมู่บ้าน อยู่ๆก็ ควงฝรั่งมา มาเจอกับ มาเจอกับ หินผา หินผา นั่นก็คือสิ่งที่เห็นครั้งแรกว่า เขาสร้างตัวละครที่ ที่น่าติดตามมีเสน่ห์ มีเสน่ห์แล้วก็อยู่ๆนะอยู่ๆก็เขาก็ฆ่าตัวละครให้ตายเสีย ทำให้มีความรู้สึกว่าไอ้นักเขียนคนนี้มันใจร้ายมาก นะว่าการที่เขาเป็นเด็ก ลากร่ม มีวีรกรรม ต่างๆมีเสน่ห์ต่อสาวๆต่างชาตินะทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นอะไรต่างๆเนี่ยนะ ซึ่งหินผาไม่ ไม่สามารถทำได้แบบ แบบบักเบิด นะ แต่วันหนึ่ง บักเบิดก็ต้องเสียชีวิตจากการที่เขา จากการที่เขาขึ้นไป ดึงชูชีพนะ แล้วก็เกิดลม ลมก็ พลังใช้ว่าลมปีศาจก็คือลมลมหัวด้วนลม ลมบ้าหมูเนี่ยนะลมหัวด้วนซึ่งมันเป็นลมลมหมุนขนาดขนาดย่อมนะถ้าเป็นขนาดใหญ่ก็เป็นไต้ฝุ่นนะเป็นพายุหมุนเป็นลมหมุน นะพัด เหวี่ยงเอา มาเปิด ไปกระแทกกับ น่าจะเป็นถนนหรือ อะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะ เสียชีวิตนะก็คือฆ่าตัวละคร ตัวหนึ่ง แต่ฆ่าตัวละครเพื่อจะกำเนิดตัวละครใหม่ก็คือสวรรยาสวรรยาซึ่งเป็นตำนานว่าไม่ว่า ทัศนวิสัยเป็นอย่างไร ลมปีศาจไม่เคย ไม่เคย ทำอะไรสวรรยาได้นั่นก็คือจุดที่มีความรู้สึกไอ้ไอ้นี่มัน มันดราม่ามาก นะก็คือไปเจอเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างไร ถ้าเขาไม่ ไปเที่ยวอยู่ในบางลาทุกค่ำทุกคืนนะเพราะว่าเขาบรรยายได้หมดนะว่าชีวิตของคนที่นั่นเป็นอย่างไร แล้วเห็นว่าการที่คนแต่ละถิ่นเนี่ยนะฮะ เร่ร่อนมาอยู่ ในในภูเก็ตเนี่ยที่เป็นเมือง สวรรค์เนี่ยนะฮะ แล้วก็ได้มี หญิงขายจี้ให้ฝรั่ง นะหญิง ก็อายุเยอะแล้วนะ เป็นตัวละครที่ ทุเรศที่สุด ก็คือไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่น่าดูเลยแต่ว่าทุกอย่าง ทุกอย่างที่ที่มีอยู่เนี่ยนะในตัวเนี่ย สามารถที่จะจัดการกับ กับนักท่องเที่ยวได้ทั้งหมด เสน่ห์ในความในความขี้เหร่ในความทุเรศทั้งหมดเนี่ยมารวมตัวอยู่ที่ป้าสว่างซึ่งเป็นโสเภณีคนนี้นะครับ และก็เป็นคนค้นพบ นะ บ้าน เล็กๆนะซึ่ง ในภูเก็ตเนี่ยถ้าคิดแล้วมันมันเป็นร้อยล้านก็ได้นะ นะที่มันหลงอยู่นะครับก็ เป็นโอเอซิส เป็น ลมหายใจของคน ตัวนครทั้งหมดและสมาชิก ที่เข้าไปอยู่ในนั้น นะการเข้าเป็นสมาชิกไม่ไม่ไม่ใช่ง่ายนะดูดูจากเรื่องราวครับ มันต้องมีวีรกรรมมันต้องมีปัญญามันต้องมีอะไร ต่างๆเนี่ยแล้วเข้าไปก็ผมทำให้ผมนึกถึงคุณขจรฤทธิ์นะเข้าไปแล้วก็ต้องนั่งจั่วไพ่กันก่อน นะ ไพ่กินเหล้าอะไรต่างๆเนี่ยนะแต่ว่ากว่าจะเป็นสมาชิกได้เนี่ยมันต้องมีกระบวนการการคัดสรร และเป็นมหาวิทยาลัยชีวิตเลยนะครับว่าสอนเรื่องนู้นเรื่องนี้ แล้วก็ ให้ ให้แนวทางชีวิต ให้แนวทางชีวิตในขณะที่ป้าสวัสดิ์เองเนี่ยนะฮะแต่ละวันก็มองไม่รู้เรื่องนะฮะผ้าถุงถลกขึ้นไปไหนต่อไหนก็ ก็ไม่มีใครที่จะไปประนามย้ำหมิ่นแกเพราะว่ามีภูมิปัญญาอย่างมากสำหรับคนเร่ร่อนอันนี้เป็นมหาวิทยาลัย ชีวิตที่สอน บุคคลต่างๆได้อย่างแท้จริงอันนี้ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ มันเป็นเสน่ห์และทำให้ทำให้เรื่องบางลางเนี่ย บางลาเนี่ยนะมันดูลึกลับทั้งๆที่ไม่ลึกลับ พอกลับมาอ่านอีกรอบหนึ่งมันก็ใช้การเล่าเรื่องแบบธรรมดาที่สุด แต่ว่าเสน่ห์ก็มันก็อยู่ในความเป็นเป็นสิ่งที่มีชีวิตของคนเพราะว่าอันนี้แหละที่เราจะ ที่เราจะเอาความเป็นวรรณกรรมเนี่ยนะ ไป ไปถ่ายทอดไป ไปให้ คนทั่วไป นะก็คือคนทั้งโลกได้ได้ประทับใจว่า เราอ่าน สลาบังกา ดูหนังสลาบังกาเราไม่เคยเราไม่เคย รู้จักเลยว่าไอ้สลาบังกาเนี่ยมันเป็นโมร็อกโกใช่ไหมฮะ คนอาจจะรู้จักบางลาอาจจะไม่รู้จักประเทศไทยก็ได้จากวรรณกรรม นะ เราอาจจะได้ เห็นภาพโฮโนลูลูจากเรื่องสั้นของโซเมอร์เซตมอม นะแต่เราไม่อาจจะไม่รู้ว่าโฮโนลูลูอยู่ที่ไหน ฮาวายอยู่ที่ไหนนะแต่ว่าเรารู้ว่ามอมได้เขียน สิ่งเหล่านี้ไว้แล้วก็เราก็อยากจะไปเห็นซาลาบังกาอยากไปเห็นโฮโนลูลูอยากไปเห็นฮาวายอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เสน่ห์ที่แฝงอยู่ในตัว ในในในตัว เรื่องสั้นของพลังในเรื่องนี้ผมผมมองตั้งแต่ตอนแรกว่าการที่นิรันดร์ศักดิ์บุญจันทร์บอกว่าโอ้เรื่องอย่างนี้มันจะเขียนได้อย่างไร แล้วก็บอกพลังอยู่ตลอดเวลาว่าเออถ้าเขียนได้ อย่างบางลาหรือว่าพัฒนา วิธีการเขียนในแบบบางลา ซึ่งซึ่งพอพูดอย่างนี้ไปปั๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าทำให้เราไปบีบนักเขียนว่า ต้องย่ำรอยเดิมนะในขณะที่วรรณกรรมเนี่ยวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยต้องพัฒนา นะเราเรียกว่า creative creative writing นะแต่ในวงการอื่นเนี่ยหรือว่าในศาสตร์แขนงอื่นนั้นคำว่า creative ของงานศิลปะมันเหมือนมันเรียกว่านวัตกรรม เพราะฉะนั้น เรื่อง ที่จะต่อจากบางลา มันก็ต้องเป็นเรื่องที่เล่าได้ มหัศจรรย์ขึ้นอันนี้ก็มหัศจรรย์แล้วนะครับนะและก็สุดท้ายที่สิ่งที่ สิ่งที่ พลังมอบไว้ เป็น เป็นสิ่งที่กำนันให้กับ ให้กับผู้อ่าน ก็คือสิ่งที่สวรรยาให้กับ มอบให้กับ เด็ก หินผาเด็กไอ้หนุ่มไอ้ที่มันลากร่มเนี่ยนะก็คือหนังสือรวมเรื่องสั้น เล่มหนึ่งของเขา นะครับก็คือมอบปัญญาให้กับให้กับเขาเพื่อจะส่งมอบว่าประเทศไทยก็มีวรรณกรรมอย่างน้อยก็วรรณกรรมเรื่องนี้ก็ก็เหมาะสมที่จะทำเป็นหนังสือเดินทางครับ